สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ จากจังหวัดสงขลานะคะ สั่งซื้อนะคะ ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมสีชมพูพาสเทลสวยๆนะคะ เซตนี้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ปกตินะคะ ราคาจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าคะ ชมพูพาสเทลสวยๆนะคะ คุณลูกค้าคะ จัดส่งนะคะ ปลายทางจังหวัดสงขลานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มีตัวนี้แถมไปให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่แถมไปให้ด้วยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะ คุณลูกค้าประจำนะคะ นี่ค่ะ ผ้าไหมค่ะ ชมพูพาสเทลสวยๆค่ะ ต้องเป็นลายสก๊อตนะคะ ลายสก๊อตตัวนี้นะคะ หน้ากว้างนะคะ หนึ่งร้อยสิบ เซนยาว ยาวสองหลานะคะ สามารถตัดเสื้อได้นะคะ ตัดเสื้อ หรือว่าตัดกระโปรง หรือว่าตัดผ้าถุงได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ผ้าสีพื้นนะคะ หน้ากว้างนะคะ หนึ่งร้อยสิบ เซนเช่นกันค่ะ ยาวนะคะ ยาวสองหลานะคะ ก็สามารถตัดเสื้อนะคะ ตัดกระโปรงหรือว่าตัดผ้าถุงได้หนึ่งชิ้นเช่นกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ หนึ่งชุดค่ะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่อยากลองเอาไปตัดเสื้อไปตัดชุดนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ จนถึงนะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ต้นเดือนหน้านะคะ เราจะปรับราคาขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สีไหนอะไรยังไงนะคะ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ราคาชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจ้า ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ ฝากผ้าเช็ดมือไปให้ใช้หนึ่งชิ้นนะคะ น่ารักน่ารักเลยนะคะ อันนี้จะเป็นของแถมจากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ แอดไลน์นะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก หรือว่าโทรเข้ามานะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหก ศูนย์ศูนย์แปด ได้เลยนะจ๊ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ มีอะไรอยากได้อะไรก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ผ้าสวยๆมานำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านทุกวันเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ ขอบพระคุณนะคะ